สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมสเสจสั้นๆนะสำหรับคนที่อยากให้โควิดหายจากโลกใบนี้ Bean มีเคล็ดลับสั้นๆมาบอกเพื่อนๆค่ะ คือการส่งพลังงานแห่งความรักให้กับโลกใบนี้ เราจะส่งพลังงานความรักให้กับโลกใบนี้ได้ยังไง ขอบอกก่อนเลยว่ามันง่ายมากการส่งความรักให้กับโลกใบนี้ ก็คือการที่เพื่อนๆรู้จักขอบคุณสิ่งที่มี อย่างเช่น Bean มีธรรมชาติที่สวยงามอยู่รอบตัว Bean เสมอ Bean ก็จะขอบคุณ Mother Earth ก็คือแม่โลกของเราเนี่ยที่แบบมีความสุขสมบูรณ์ มีความอุดมสมบูรณ์ มีพลังงานดีๆให้กับ Bean เสมอ หรือเพื่อนๆมีต้นกะเพราในบ้านเนาะก็ขอบคุณต้นกะเพราที่ทำให้เราสามารถเอามาใช้กินใช้ทำกินหรือทำเป็นยาในบ้านได้ คือจริงๆเราแค่ขอบคุณสิ่งที่เรามีเนี่ยคือการส่งพลังงานความรักให้กับโลก แล้วโลกโรคโควิดจะหายไม่ได้ด้วยการป้องกันนะคะ แต่ได้จากการที่เพื่อนๆส่งพลังงานความรักให้กับโลกและรู้สึกว่าโลกนี้เป็นโลกที่น่าอยู่ และเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนส่งคลื่นความถี่ว่าโลกนี้เป็นโลกที่น่าอยู่ โควิดจะหายไปเพราะว่าโควิดเป็นโรคที่ทำให้โลกไม่น่าอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคิดว่าโลกนี้โลกของเราเนี่ยมันน่าอยู่เหลือเกิน โลกเต็มไปด้วยสิ่งดีๆในชีวิต เพื่อนส่งพลังงานที่รู้สึกว่าโลกมันน่าอยู่ โลกนี้เป็นสิ่งดีๆ ยิ่งส่งไปมากเท่าไหร่โควิดยิ่งหายเร็วมากเท่านั้นนะคะ นี่คือเคล็ดลับที่ Bean อยากมาบอกเพื่อนๆสั้นๆวันนี้ค่ะ ก็รักนะทุกคน ส่งความรักให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย